ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่หกสู้กับมันอีกครั้ง กล้าดียังไงมาให้ข้าเห็นหน้าอีก มารดูโกรธขึ้นมาทันทีที่เห็นหานเซินพยายามจะหยุดเขาเอาไว้ หานเซินเรียกอัศวินผู้ไม่ภักดีออกมาวิญญาณอสูรกาเหว่าทองนั้นกำลังวิวัฒนาการอยู่ ดังนั้นเขารู้ว่าอาจจะไม่สามารถต่อกรกับอีกฝ่ายได้มากนักครั้งก่อนที่หานเซินสู้กับมารนั้นมารเพิ่งจะตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขาน่าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม อัศวินผู้ไม่ภักดีใช้งานวงแหวนและชกเข้าใส่มาร แต่มารไม่ได้พยายามจะหลบแม้แต่นิดเดียวเขาพุ่งเข้ามาปะทะกับอัศวินผู้ไม่ภักดีโดยไม่ได้เกรงกลัวเมื่อทั้งสองปะทะกันก็เกิดเป็นแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ ถึงแม้จะมีผลของวงแหวนแต่มารก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าอัศวินผู้ไม่ภักดีมารเป็นฝ่ายชนะในการปะทะกันครั้งแรกและก็ทำให้อัศวินผู้ไม่ภักดีกระเด็นออกไป สีหน้าของมันเปลี่ยนไปวงแหวนของวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดอย่างนั้นหรอ หานเซินกลุ้มใจที่เห็นว่าผลของวงแหวนไม่ได้ทำให้มันอ่อนแอลงไปตามที่เขาหวังเอาไว้มันได้ผลก็จริงแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้หานเซินต่อสู้กับอีกฝ่ายได้ นี่หมายความว่ามันคงใกล้จะปลดล็อกยีนขั้นที่สิบได้แล้ว มันฉันก็กำลังคิดว่าจะไปตามหาแกอยู่พอดีแต่วันนี้แกกลับมาหาฉันถึงที่เข้ามา ฉันจะได้ฆ่าแกสักทีหานเซินต้องการจะยั่วยุมารซึ่งดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นอะไร มารรู้ว่าหานเซินตั้งใจจะทำอะไรแต่เขาก็ตอบกลับหานเซินและพูด ถ้าเจ้าอยากจะตายมากขนาดนั้นข้าจะทำให้เจ้าสมหวังเอง มันกระโดดออกไปข้างหน้าแต่ครั้งนี้เขาพุ่งเข้าไปหาเซียงยินยังไงซะนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขามาอยู่ที่นี่การหยุดเธอเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา หานเซินสั่งให้อัศวินผู้ไม่ภักดีไปหยุดมันเอาไว้แต่มันก็ช้ากว่ามากเมื่อเทียบกับมันหานเซินรู้ตัวว่าต้องเข้าไปร่วมด้วย ดังนั้นเขาจึงหยิบดาบไทอาและดาบฟินิกซ์ออกมาพร้อมกับสวมชุดเกราะตั๊กแตนและปีกมังกรโลหิตจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไป มันอ่อนแอลงจากวงแหวน ดังนั้นด้วยเทคนิคฟินิกซ์ทำให้หานเซินสามารถตามมันได้ทันหานเซินไม่คิดที่จะใช้โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดถ้าไม่จำเป็นจริงๆระดับความแข็งแกร่งของหานเซินยังไม่สามารถเทียบกับสปิริตราชันได้หานเซินจำเป็นต้องเพิ่มระดับความแข็งแกร่งขึ้นอีก หนึ่งพัน ถึงจะสามารถเทียบเท่ากับมันได้ แต่วงแหวนของอัศวินผู้ไม่ภักดีก็ช่วยลดความต่างนี้ไปได้บางส่วน มันเห็นหานเซินบินมา ดังนั้นเขาจึงชกหมัดออกไปและพูด ใช้ความสามารถ อันน่าขยะแขยงของเจ้าซะถ้าเจ้าไม่ใช้ก็อย่าหวังว่าจะสู้ข้าได้ แกอยากให้ฉันใช้มันเพื่อฆ่าสปิริตราชันที่น่าสมเพชอย่างแกงั้นหรอแกไม่มีค่าพอจะให้ฉันต้องใช้มันหรอก หานเซินใช้เทคนิคฟินิกซ์หลบการโจมตีที่เข้ามาและโจมตีกลับไป มารคิดว่าการเคลื่อนไหวของหานเซินดูแปลกๆเขาพูดขึ้นมา ต่อหน้าความเร็วของข้าข้ากลัวว่าเจ้าจะถูกฆ่าก่อนที่จะรู้ตัวซะอีก มันคงจะเป็นเรื่องเศร้าที่เจ้าต้องมาตายโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตายได้ยังไง มารเพิ่มความเร็วขึ้นอีกและในตอนที่หานเซินเห็นเขาอีกครั้งนิ้วมือของมารก็มาอยู่ตรงหน้าของหานเซินแล้วเขาพยายามที่จะโจมตีดวงตาของหานเซิน หานเซินหลบนิ้วมือของอีกฝ่ายไปได้อย่างฉิวเฉียดแต่หมวกของเขาก็ถูกข่วนจนเป็นรอย เมื่อหานเซินสัมผัสร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเพียงแค่เล็บมือของมันข่วนไปที่หมวกของเขามันก็เกือบจะทำให้ชุดเกราะขั้นสุดยอดของเขาพังทลายไป ถ้ามันไม่ใช่เพราะเทคนิคฟินิกซ์ เล็บมือของมารก็คงเจาะทะลุหัวของหานเซินแน่ๆ มารไม่คิดจะมาเสียเวลากับหานเซินเขารีบพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วราวกับ teleport และคว้าตัวหานเซินเอาไว้ หลังจากนั้นออร่าสีแดงก็เริ่มจะปกคลุมรอบๆตัวของหานเซินขณะที่เปิดใช้งานการปลดล็อกยีนขั้นที่เก้าของวิชาโลหิตชีพจรออร่าสีแดงย้อมชุดเกราะและอาวุธของเขาเป็นสีเลือดที่น่าขนลุก หานเซินใช้งานมนตรานอกรีตเช่นกันเลือดที่ถูกกลั่นมาจนบริสุทธิ์ของเขาเริ่มจะถูกปั้มออกมาและไหลเวียนไปทั่วร่าง ไตก็เริ่มจะผลิตพลังงานจำนวนมากออกมาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับหานเซิน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่พอที่จะต่อกรกับมารได้อกของหานเซินถูกเฉือนและเลือดก็เริ่มจะไหลออกมามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากที่เห็นว่าตัวเองได้รับบาดแผลแบบนั้นทั้งๆที่ใส่ชุดเกราะที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ ไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นหนึ่งในขุนพลทั้งแปดเมื่อก่อนมันคงจะแข็งแกร่งพอกับเซียงยินแน่หานเซินกระพือปีกอย่างเต็มที่เพื่อลดระยะห่างของตัวเองกับมารเขาไล่ตามมารไปติดๆและเตรียมจะใช้วิชาดาบคู่ จนถึงตอนนี้การโจมตีของมารยังไม่ได้ทำความเสียหายสาหัสต่อหานเซิน การจะฆ่าหานเซินนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับมารแต่มารรู้ว่าต้องหยุดการวิวัฒนาการของเซียงยินก่อนเป็นอันดับแรก ในที่สุดอัศวินผู้ไม่ภักดีก็ไล่ตามมาทันและชกไปที่ด้านหลังของมารที่หานเซินต้องทำก็คือถ่วงเวลาของมารเอาไว้เท่านั้นและเมื่อมีอัศวินผู้ไม่ภักดีอยู่ด้วยการถ่วงเวลาเขาก็ทำได้ง่ายขึ้นมาก มารรู้สึกถึงอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาที่ด้านหลังเมื่อเขาหันกลับไปเขาก็เห็นหานเซินกำลังบินตามมาทำให้มันต้องกางปีกของตัวเองออกมาและในจังหวะที่มารกระพือปีกความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ปัง หมัดของอัศวินผู้ไม่ภักดีไม่สามารถตามมารได้ทันส่วนหานเซินก็เห็นแค่เพียงภาพเบลอพุ่งมาหาด้วยความเร็วสูง หลังจากนั้นเขาก็ถูกโจมตีเข้าที่อกทำให้กระเด็นออกไป หานเซินกระเด็นไปชนเข้ากับก้อนหินจนแตกกระจายบนอกของเขามีรูอยู่ห้ารูหัวใจของเขาเกือบจะถูกดึงออกมา เจ้าควรจะภูมิใจที่การโจมตีนั่นไม่ได้ฆ่าเจ้า ตอนนี้ก็ไปซะ มารพูดเยาะเย้ยก่อนที่จะบินกลับขึ้นไปหาเซียงยินอีกครั้งเขาไม่ต้องการให้เธอก้าวขึ้นไปยังขั้นสุดท้าย ตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดศาสตร์ตรงเสวียนขั้นที่ห้ากับสุดยอดการเคลื่อนไหว หานเซินรีบลุกกลับขึ้นมา และเข้าไปขวางหน้ามันอีกครั้ง เจ้าอยากจะตายมากขนาดนั้นเลยหรอถ้าอย่างนั้นก็ได้ ตอนนี้มันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วหานเซินและอัศวินผู้ไม่ภักดีทำให้เขาเสียเวลามากเกินไปและตอนนี้มันก็รู้ว่าควรจะรีบๆจัดการพวกเขาซะ ปีกของมันรวดเร็วมากก็จริงแต่เขาไม่สามารถคงความเร็วแบบนั้นเอาไว้ได้ตลอด เขากระพือปีกและมาปรากฏตัวต่อหน้าหานเซินอีกครั้ง มันพยายามที่จะคว้าตัวหานเซินเอาไว้แต่เขาก็ทำพลาดหานเซินนั้นหลบไปได้ สีหน้าของมันดูตกใจนั่นคงจะเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆ เจ้าจะสามารถหลบความเร็วของข้าได้ยังไง หานเซินดีใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งจะทำไปหานเซินนั้นช้ากว่ามารก็จริงแต่เขาก็ปลดล็อกยีนขั้นที่ห้าของศาสตร์ตรงเสวียนได้แล้วความสามารถในการอ่านจิตใจคนอื่นเริ่มจะมีประโยชน์ขึ้นมาให้เห็นแล้ว มันต้องการที่จะกำจัดหานเซินอย่างแรงกล้าซึ่งมันเป็นความคิดที่เรียบง่ายและมันก็สะท้อนออกมาจากจิตใจของเขาหานเซินรู้ว่าเขากำลังพยายามจะทำอะไรอยู่ เราจะต้องควักหัวใจของมันออกมาหานเซินได้ยินเสียงในจิตใจของมันก่อนที่มันจะขยับซะอีก แม้หานเซินจะไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีครั้งต่อไปได้โดยสมบูรณ์ แต่เขาก็ได้รับแค่รอยข่วนบางๆเท่านั้น ทำได้แค่นี้เองหรอมารหานเซินตะโกนและเริ่มหัวเราะเยาะเย้ย มันทั้งช็อกและโกรธการที่หานเซินสามารถหลบการโจมตีของเขาได้ถึงสองครั้งทำให้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันไม่มีทางตามความเร็วของเราได้ทันหรอกมันใช้การโจมตีเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เหมือนครั้งก่อนหานเซินได้ยินว่าเขาคิดจะทำอะไรและเมื่อเขาลงมือด้วยการกระจังหวะที่ยอดเยี่ยมก็ทำให้หานเซินหลบหลีกมันได้สำเร็จ ด้วยความสามารถพิเศษของศาสตร์ตรงเสวียนและเทคนิคฟินิกซ์บวกกับวิชาโลหิตชีพจรและวงแหวนของอัศวินผู้ไม่ภักดีตอนนี้หานเซินก็ไม่จำเป็นต้องใช้โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดแล้ว ควีนช็อกเมื่อเห็นการต่อสู้ของพวกเขาเขาแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นเลยหรอเนี่ยเราคงจะต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้เพื่อไล่ตามเขาให้ทัน หลังจากที่ดูการต่อสู้ไปสักพักเธอก็เริ่มจะสิ้นหวังขึ้นมา ความสามารถของหานเซินนั้นเหนือกว่าระดับของเธอมากนัก ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกไร้ประโยชน์เธอเกือบจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาทำแบบนั้นได้ยังไง ควีนมองดูหานเซินด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน แต่ควีนก็ยังเป็นควีนและเธอก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปโดยไม่ย่อท้อจริงๆแล้วหลังจากที่เห็นแบบนี้เปลวไฟในหัวใจของเธอก็มีแต่จะลุกโชติช่วงยิ่งขึ้นไปอีก ควีนยังคงมองและสังเกตการเคลื่อนไหวของหานเซินต่อไปเธอนึกถึงตอนที่เธอเคยสอนการใช้หมากล้อมสวรรค์ให้กับหานเซินแต่ตอนนี้มันกลับกันแล้วเธอมองดูเขาอย่างตั้งใจและเรียนรู้วิธีการเคลื่อนไหวของเขาตอนนี้การเคลื่อนไหวของหานเซินถือว่าเหนือมนุษย์มากมันเกิดจากการผสมผสานของหมากล้อมสวรรค์ Seven Twist เทคนิคฟินิกซ์แถมยังใช้ข้อได้เปรียบจากการอ่านความคิดของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย ควีนนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่งและเมื่อเห็นหานเซินใช้เทคนิคฟินิกซ์มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธออย่างมาก สิ่งที่ควีนคิดว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหานเซินก็คือความสามารถในการคาดเดาของเขาเธอไม่รู้ว่าหานเซินสามารถหลบการโจมตีก่อนล่วงหน้าได้ยังไงโดยเฉพาะการที่คู่ต่อสู้ของเขาในตอนนี้เป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าหานเซินเชื่องช้ากว่ามาก เธอคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะหลบการโจมตีแบบนั้น วิธีเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือเขาต้องรู้ก่อนล่วงหน้าว่าอีกฝ่ายจะโจมตีมายังไงการที่เขาทำได้แบบนั้นทำให้เธอหลงไหล และหานเซินก็หลบการโจมตีได้ทุกครั้งจริงๆมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก ควีนไม่รู้ว่าหานเซินฝึกศาสตร์ตงเสวียนอยู่เธอแค่คิดว่าหานเซินเป็นคนที่คาดเดาการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้เท่านั้นและควีนก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันมาก ซึ่งทำให้แม้แต่หวงฟูสงเฉิงก็ยังบอกว่าเธอเหมาะสมที่สุดที่จะฝึกวิชาหมากล้อมสวรรค์ แต่ตอนนี้เมื่อเธอได้เห็นหานเซินแล้วเธอก็คิดว่าตัวเธอไม่ได้ดีเลิศอะไรเมื่อเทียบกับหานเซินแล้วเธอคิดว่าตัวเองก็ไม่ต่างจากเด็กน้อยคนหนึ่ง ถ้าพรสวรรค์ของเราเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างที่คนอื่นพูดกันถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเขามีอะไรที่เราหรือคนอื่นไม่มีอย่างนั้นหรอเวทมนต์อะไรกันที่ทำให้เขามาได้ถึงขนาดนี้ควีนช็อกกับความสามารถที่หานเซินแสดงออกมา แต่ควีนไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆยิ่งหานเซินแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เธอเองก็ต้องการแข็งแกร่งให้ได้แบบนั้นและนั่นก็เป็นนิสัยที่น่าชื่นชมของเธอ หานเซินไม่ได้รู้ว่าควีนรู้สึกยังไงเพราะเหตุผลที่เขาสามารถ ต่อสู้ได้แบบนี้ก็เป็นเพราะเขาฝึกศาสตร์ตรงเสวียน ขณะที่หานเซินต่อสู้และมีอัศวินผู้ไม่ภักดีอยู่เคียงข้างเขาก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆในการต่อสู้กับมาร หานเซินเริ่มจะเคยชินกับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้แล้วและพรสวรรค์ในด้านการคาดเดาของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันเคลื่อนไหวรวดเร็วอย่างมากก็จริงและถึงมันจะพอสร้างรอยขีดข่วนให้กับหานเซินได้เป็นครั้งคราวแต่มันก็เกิดขึ้นน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่หานเซินต่อสู้อยู่นั้นก็มีพลังบางอย่างพุ่งเข้ามาที่ด้านข้างของเขาจากที่ไหนสักแห่งทำให้เขาต้องใช้แขนของตัวเองป้องกันมันเอาไว้ ปัง หอกสีเทาทะลุเข้ามาในแขนและตัดผ่านกระดูกของเขา หานเซินหันไปมองยังทิศทางที่หอกพุ่งมาและเขาก็สังเกตเห็นว่ามันมาจากราชาหนูที่ยืนอยู่บนแท่นหินมันหัวเราะใส่หานเซินหลังจากนั้นมันก็เรียกหอกออกมาอีกอันและขว้างมาใส่หานเซิน ตอนนี้ด้วยการที่ราชาหนูเข้ามาร่วมการต่อสู้ด้วยทำให้สถานการณ์เริ่มจะแย่แล้ว และมันก็ไม่ใช่แค่ราชาหนูที่เข้าร่วมการต่อสู้ทั้งราชาคางคกราชาจิ้งหรีดและมอนสเตอร์ตัวอื่นๆก็เริ่มเล็งการโจมตีมาที่หานเซินเช่นกัน เมื่อเห็นมอนสเตอร์ตัวอื่นต้องการที่จะฆ่าเขา หานเซินก็เข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนี้ต้องการให้เซียงยินวิวัฒนาการไม่สำเร็จเพื่อที่พวกมันจะได้กินเนื้อของเธอ ตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่แปดผลไม้สีชาติ มอนสเตอร์ตัวอื่นก็เริ่มจะเข้ามาร่วมวงด้วยมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเป็นสิบสิบตัวเริ่มจะพุ่งขึ้นมาจากทะเลสาบ มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนั้นต่างก็เล็งมาที่หานเซินคนเดียวเรื่องนั้นเห็นได้ชัดมาก พวกมันไม่ต้องการอะไรนอกจากการได้กินเนื้อของเซียงยินแต่ก่อนหน้านี้พวกมันไม่สามารถขัดขวางการวิวัฒนาการของเธอได้แต่ตอนนี้เมื่อมันปรากฏออกมาพวกมันก็เริ่มจะมีหวังขึ้นมาแต่หานเซินก็เข้ามาขัดขวางมันทำให้พวกมันคิดว่าต้องหยุดหานเซินเอาไว้ หานเซินได้ทำสิ่งที่เขาพอจะทำได้ไปแล้ว แต่เมื่อเขากลายเป็นเป้าของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดหลายตัวแบบนี้เขาก็รู้ว่าตอนนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือหนีไป ถึงเขาปรารถนาที่จะช่วยเซียงยินให้เธอวิวัฒนาการได้สำเร็จ แต่อัศวินผู้ไม่ภักดีและไดโนเสาร์สีฟ้าก็ยังไม่เพียงพอที่จะต้านทานการบุกเข้ามาของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเป็นสิบสิบตัวได้สถานการณ์ตอนนี้มันเกินกำลังของเขา ถึงแม้หานเซินจะอยู่ที่นี่และสู้ต่อไปมันก็สามารถ บินเข้าไปหาประตูนั่นได้อย่างอิสระขณะมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนี้จะดึงความสนใจของเขาเอาไว้ดังนั้นการจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็ดูจะเป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์ วิ่งหานเซินตะโกนบอกควีนและไดโนเสาร์สีฟ้า ถึงไดโนเสาร์สีฟ้าจะไม่ได้ฉลาดอะไรแต่มันก็ไม่ได้โง่ถึงขนาดที่พยายามจะสู้กับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเป็นสิบสิบตัว มันรู้ว่าตอนไหนที่ควรจะหนี ควีนนั้นอยู่บนตัวของไดโนเสาร์สีฟ้าและเธอก็ขี่หลังของมันกลับไปยังอุโมงค์ที่พวกเขาเข้ามาในตอนแรก หานเซินพยายามที่จะปิดผนึกสัมผัสทั้งเจ็ดของมอนสเตอร์ในบริเวณนี้เพื่อทำให้พวกมันไม่สามารถเห็นหรือได้ยินการเคลื่อนไหวของเขาได้ แต่ประสิทธิภาพของมันต่อมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดนั้นแทบจะเป็นศูนย์และมันก็ไม่ได้หยุดยั้งการหลั่งไหลเข้ามาของมอนสเตอร์พวกนี้ตอนนี้ที่หานเซินทำได้ก็มีแต่ใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการบินหนีไปจากที่นี่ เจ้ามันสมควรโดนแล้วมันพูดเยาะเย้ยก่อนที่จะหันกลับไปหาประตูด้านบนอีกครั้ง ก้าวขั้นที่เซียงยินก้าวออกไปนั้นต้องเจอกับเปลวไฟอันโหดร้ายที่ทำลายล้างทุกอย่างที่ต้องการจะก้าวขึ้นไปจนถึงจุดนี้เธอก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากเงาแล้ว และเงานั้นก็ริบหรี่ราวกับว่ากำลังจะเลือนหายไปกับแสงสว่างที่ส่องมา เซียงยินรู้ว่าข้างนอกกำลังเกิดอะไรขึ้นและเธอก็ซาบซึ้งในความกล้าหาญของหานเซินที่ช่วยป้องกันไม่ให้มันเข้ามาขัดขวางเธอ และเมื่อเขาหนีไปจากการโจมตีของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนี้เธอก็เข้าใจการกระทำของเขาดีเธอไม่ได้โทษเขาเลยแม้แต่น้อย เมื่อใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางที่เจ็บปวดนี้เซียงยินก็ตัดสินใจลืมเรื่องของมันไปก่อนตอนนี้เธอใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการทำสิ่งที่เธอเริ่มเอาไว้ให้สำเร็จ เธอรวบรวมสมาธิไปกับการต้านทานเปลวไฟที่ต้องการจะเผาเธอให้เป็นเถ้าถ่านเธอไม่สามารถให้อะไรมาก่อกวนจิตใจของเธอได้ถ้าเธอเสียสมาธิแม้แต่จะแค่วินาทีเดียวมันก็จะเป็นจุดจบของเธอ บางทีนี่อาจจะเป็นชะตากรรมของเราเซียงยินยังคงสงบนิ่งอยู่และเธอก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นอะไรคนที่มาขัดขวางเธอ หานเซินได้ต่อสู้แทนเธออยู่สักพักหนึ่งแล้วแต่เธอก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นไปยังขั้นสุดท้ายได้ถึงแม้มันจะไม่ได้เข้ามาขัดขวางเธอเธอก็กำลังจะล้มเหลวอยู่แล้วเธอคิดว่าตัวเธอคงไม่มีพลังเพียงพอที่จะวิวัฒนาการ นี่เป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินความเป็นความตายของเธอ ช่วงเวลานี้คือสิ่งที่จะตัดสินอนาคตของเธอ เซียงยินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะก้าวออกไปเธอไม่สามารถถอยกลับได้เธอทำได้แค่ก้าวต่อไปเท่านั้นไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ตอนนี้มันก็มาถึงประตูแล้วเขาเองก็สามารถบอกได้ว่าเซียงยินกำลังจะล้มเหลวถึงแม้เขาจะไม่เข้าไปยุ่งกับการวิวัฒนาการของเธอก็ตาม เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เจ้าเป็นศัตรูของข้าและข้าก็ไม่สามารถปล่อยให้เจ้าขึ้นไปยังก็อดแซงชัวรี่เขตสี่ได้ มารพูดขณะที่มองเธอถูกเปลวไฟเผา เซียงยินไม่ได้สนใจคำพูดของเขาและยังคงตั้งสมาธิกับสิ่งที่เธอต้องทำในตอนนี้ แม้มันจะดูเหมือนว่าเธอทำไม่สำเร็จแต่มารก็หยิบของบางสิ่งขึ้นมาเตรียมเอาไว้ก่อน มันยังไม่ได้ปลดล็อกยีนถึงขั้นที่สิบดังนั้นเขาไม่โง่พอที่จะเข้าไปหยุดเธอด้วยตัวเองเพราะถ้าเขาเข้าไปเขาก็จะถูกเผาเป็นเถ้าถ่านโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้เขาจึงเตรียมของบางอย่างเอาไว้เมื่อเขาขว้างของสิ่งนี้เข้าไปข้างในมันก็มีโอกาสสูงที่จะการันตีจุดจบของเธอ สิ่งที่มันถืออยู่นั้นเป็นผลไม้โลหะที่เรียกว่าผลไม้สีชาติ ผลไม้นี้เป็นผลไม้ธาตุไฟที่ได้มาจากต้นไม้ของสปิริตราชัน ถ้าเขาขว้างมันเข้าไปข้างในมันก็จะไปปนเปื้อนกับเปลวไฟแห่งการชำระล้างอัน ศักดิ์สิทธิ์ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์นี้จะชำระล้างผู้ที่เดินผ่านเข้าไปมันจะเผาผลาญร่างกายเดิมทิ้งไปและมอบร่างกายใหม่ที่บริสุทธิ์ให้มันเป็นขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการจะวิวัฒนาการไปเป็นกึ่งเทพ เมื่อก้าวไปถึงขั้นที่สิบได้เมื่อไหร่ผู้นั้นก็จะกลายเป็นกึ่งเทพ แต่มันต้องการที่จะปนเปื้อนเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับผู้ที่เดินอยู่ข้างใน เซียงยินข้าจะไปยังก็แซงชัวริเขตสี่และตามหาจักรพรรดิจอมมารแทนที่เจ้าเองมันยิ้มขณะที่เขาเตรียมจะโยนผลไม้นี้เข้าไปข้างใน ตอนนี้เซียงยินเองก็เชื่อว่าหมดหวังแล้วเมื่อเธอเห็นผลไม้ถูกโยนออกมาจากมือของมันเธอก็ถอนหายใจออกมา แต่ในจังหวะที่ผลไม้กำลังจะผ่านประตูเข้าไปนั้นมันก็หยุดไปดูเหมือนกับว่ามีพลังอะไรบางอย่างดึงมันกลับมา ในวินาทีต่อมาผลไม้ก็บินไปยังในทิศทางตรงกันข้ามหลังจากนั้นก็มีมือข้างหนึ่งรับมันเอาไว้ มันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้ตัวว่ามีใครบางคนแย่งผลไม้ของเขาไป แกอีกแล้วหรอ มันอุทานออกมา ตอนนี้ตัวของหานเซินเปียกโชกไปด้วยเลือดขณะถือผลไม้เอาไว้ในมือเขายิ้มและพูดออกมา แกมันพวกกระจอกที่ยังไม่ปลดล็อกยีนขั้นที่สิบด้วยซ้ำแกคิดจะใช้เจ้าสิ่งนี้ขัดขวางการวิวัฒนาการของเธออย่างนั้นหรอ มันจะง่ายไปหน่อยแล้วมั้งน่าเสียดายที่ตอนนี้มันตกเป็นของฉันแล้ว ตายซะเถอะแก สีหน้าของมันเปลี่ยนไปเขากระพือปีกและพุ่งเข้าโจมตีหานเซินทันที สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสำเร็จโทษมาร มารนั้นโกรธมากเขามีผลไม้สีชาติเพียงแค่ลูกเดียวและมันก็เป็นสมบัติที่เขาได้รับมาจากต้นไม้สปิริตราชันที่จะออกผลได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นแถมกว่าที่มันจะเติบโตต้องใช้เวลาเป็นหนึ่งแสนปี ถึงแม้มันจะโกรธจัดแต่เขาก็ไม่ได้แตกตื่นอะไร แม้ผลไม้สีชาติจะไม่ได้เข้าไปในประตูแต่มันก็ยังทำให้เซียงยินเสียสมาธิไปเล็กน้อยดูเหมือนเธอจะถึงขีดจำกัดแล้วและการจะก้าวขั้นไปยังขั้นสุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้แล้ว หานเซินได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและเขาก็กลับมาคนเดียวแถมยังมีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไล่ตามเขาอยู่ ดังนั้นสถานการณ์นี้ค่อนข้างจะเข้าข้างฝ่ายมาร มารตัดสินใจที่จะโจมตีหานเซิน เขาคิดว่าถึงเวลาที่ต้องจัดการกับหานเซินและเขาก็ต้องการที่จะเห็นหานเซินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ทันใดนั้นร่างกายของหานเซินก็ลุกโชติช่วงด้วยแสงสว่างสีขาวผมของเขาเป็นเป็นสีขาวและยาวลงมาจนถึงเท้าของเขาในขณะเดียวกันดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีขาว หานเซินดีดนิ้วและทำให้เหรียญจำนวนมากโหมกระหน่ำลงมายังถ้ำแห่งนี้มอนสเตอร์ที่กำลังไล่ตามหานเซินอยู่ก็ถูกยับยั้งและกดลงกับพื้นในทันที ในตอนนี้มันเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเขากวัดแกว่งกรงเล็บเพื่อปัดป้องเหรียญที่ร่วงลงมาและพุ่งเข้าใส่หานเซิน ไม่เหมือนก่อนหน้านี้หานเซินไม่คิดที่จะหลบการโจมตีของมารแต่เขายิ้มออกมาแทน ในตอนที่อยู่ในร่างมนุษย์หานเซินอ่อนแอเกินกว่าจะป้องกันการโจมตีของมารได้นั่นคือเหตุผลที่เขาเอาแต่หลบอย่างเดียว แต่ตอนนี้มันต่างไปแล้วถึงมารจะยังคงรวดเร็วกว่าเขาแต่โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดก็ทำให้หานเซินแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนอกจากนั้นเขายังได้ยินเสียงในจิตใจของมารด้วย ปัง กรงเล็บของมันพุ่งเข้ามาตรงหน้าของหานเซินแต่หานเซินไม่ได้เคลื่อนไหวจนกระทั่งพวกมันกำลังจะแทงเข้าไปที่ลูกตาของเขา ในจังหวะนั้นเขาก็หลบและใช้มือข้างหนึ่งจับไปที่ข้อมือของมาร เป็นไปได้ยังไงกันเส้นเลือดสีเขียวเริ่มจะปรากฏให้เห็นตามร่างกายของมารและไม่ว่าเขาจะพยายามยังไงเขาก็ไม่สามารถสลัดออกไปจากการมือของหานเซินได้ มือของหานเซินเป็นเหมือนกับโซ่ที่ล่ามข้อมือของมารเอาไว้ ถึงเวลาตายของแกแล้วหานเซินพูดขณะที่แสงสีขาวของเขาก็สว่างมากยิ่งขึ้น หานเซินจับมือของมันเอาไว้แน่นขณะที่มารพยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง มารพยายามที่จะใช้กรงเล็บของเขาเฉือนไปที่ท้องของหานเซิน แต่ด้วยการที่มารอยู่ในสภาพที่โกรธจัดทำให้สิ่งที่เขาคิดมันตะโกนอยู่ในจิตใจของเขาอย่างชัดเจน เมื่อหานเซินได้ยินเสียงในจิตใจของมันเขาก็รู้ดีว่าต้องทำยังไง ปัง หานเซินชกหมัดเข้าไปปะทะกับกรงเล็บของมันที่กำลังพุ่งเข้ามาพลังที่ใช้ในการโต้กลับของหานเซินนั้นมีมากเกินไปและมันก็ทำให้เล็บมือของมันหักราวกับกิ่งไม้ แต่หมัดของหานเซินก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นมันยังคงพุ่งเข้าไปที่ใบหน้าของมาร ปัง มันต้องการจะกรีดร้องออกมาแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้หลังจากโดนหมัดของหานเซินเข้าไปริมฝีปากและกรามของมันก็ถูกชกจนเละเทะพวกมันบิดเบี้ยวจนมันแทบจะไม่สา มารถใช้งานปากได้อีก มืออีกข้างของมันยังถูกหานเซินจับเอาไว้อยู่และตอนนี้หานเซินก็ใช้มันดึงมันกลับเข้ามา หานเซินดึงมันเข้ามาและชกใส่เขาเพิ่มอีกหมัดหนึ่ง กะโหลกของมันเริ่มแตกร้าวและหมัดที่สองของหานเซินก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งถ้ำ ปัง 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 มันถูกชกใส่จนเอ็นตัวไปด้านหลัง จากนั้นเขาก็จะถูกดึงกลับเข้ามาและถูกชกอีกเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาจนในที่สุดลูกตาข้างหนึ่งของมันก็หลุดออกมาจากเบ้าตอนนี้เขาดูไม่เหมือนกับมนุษย์อีกแล้ว ความเร็วของมันนั้นไร้ประโยชน์ต่อหานเซินตอนนี้สมองของมันถูกกระทบกระเทือนมากจนทำให้เขาไม่สามารถรวบรวมความคิดได้อีก เมื่อหานเซินเห็นว่ามันอยู่ในสภาพปางตายแล้วหานเซินก็ปล่อยข้อมือของมันจากนั้นเขาก็ตั้งใจที่จะโจมตีปิดฉากเป็นครั้งสุดท้ายด้วยมือทั้งสองข้าง อลูอลูอลู จู่ๆหานเซินก็ตะโกนออกมาเหมือนกับเซี่ยชิงการโจมตีปิดฉากครั้งสุดท้ายของเขากลายเป็นการปล่อยหมัดชุดเขาชกมันซ้ำไปซ้ำมาและแต่ละหมัดที่ชกออกไปมันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อย กระดูกทั่วร่างของมันนั้นแหลกละเอียด และในที่สุดเนื้อหนังของมันก็อยู่ในสภาพเละเทะและมีกระดูกที่แหลกละเอียดอยู่ภายใน มันส่งเสียงกรีดร้องออกมาราวกับหมูที่กำลังจะตายและในจังหวะสุดท้ายหานเซินก็คว้าตัวมันเอาไว้ มอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่ต้องการโจมตีหานเซินก็หยุดไปพวกมันไม่ต้องการที่จะยุ่งกับศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้ แถมมอนสเตอร์พวกนี้ก็ไม่ได้ร่วมมือกันพวกมันต่างก็ต้องการจะแย่งเนื้อไปเป็นของตัวเอง ดังนั้นพวกมันไม่สามารถพึ่งพาตัวอื่นๆและโจมตีหานเซินอย่างพร้อมเพรียงได้ พลังอันน่ากลัวที่หานเซินแสดงออกมานั้นได้หยุดมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดทุกตัวที่คิดจะโจมตีหรือฆ่าเขา ฮ่าฮ่า มารที่ถูกอัดจนเละเทะจู่ๆก็หัวเราะออกมา มีเรื่องอะไรน่าขำอย่างนั้นหรอ หานเซินถามขณะที่จับชุดที่ยังพอหลงเหลืออยู่ของมันไว้ Spirit Stone ของข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ไอ้โง่ ถึงเจ้าจะฆ่าข้าไปข้าก็เกิดใหม่ได้แต่เซียงยินล่ะ นางกำลังจะตายและเจ้าก็ไม่สามารถช่วยอะไรนางได้ถึงข้าจะไม่ได้เป็นฝ่ายชนะแต่เจ้าก็พ่ายแพ้อยู่ดีนั่นไม่ได้น่าเศร้าหรอกหรอ ฮ่าฮ่า มันยังคงหัวเราะต่อไปและในดวงตาที่เหลืออยู่อีกข้างของเขาก็ดูจะมีความสุขอย่างมาก ตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ บทเพลงแห่งสวรรค์ หานเซินมองเข้าไปด้านในประตูและเขาก็เห็นเงาของเซียงยินกำลังคุกเข่าอยู่ตอนนี้ไม่มีตัวโน้ตเวทมนต์หรือพลังงานอะไรเหลือให้เขาสแกนแล้วเซียงยินคงจะก้าวไปยังขั้นสุดท้ายไม่สำเร็จจริงๆเจ้าน่าแพ้อย่างหมดรูปตอนนี้มองดูนางตายให้ดีล่ะ แต่ข้านั้นต่างออกไปข้ายังมีหนทางอีกมากที่จะมาคิดบัญชีกับเจ้ามันเริ่มจะหัวเราะอย่างกับคนบ้า แกคิดหรอว่าฉันจะมองดูเธอตายโดยที่ไม่ทำอะไรเลยหานเซินพูด มันกระอักเลือดออกมาและพูดพึมพำเจ้าแข็งแกร่งกว่าข้าแค่นิดเดียวเท่านั้น เจ้าเพิ่งจะปลดล็อกยีนได้แค่เก้าขั้น ยังไงเจ้าก็ไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ แล้วใครบอกว่าฉันจะเข้าไปข้างในหลังจากนั้นหานเซินก็หยิบซุนที่ทำจากกระดูกของเซียงยินออกมา เจ้าหยิบมันขึ้นมาทำไมเจ้าคิดจะเล่นเพลงสวดส่งวิญญาณให้กับนางหรือไงหรือเจ้าจะบอกว่าเจ้าสามารถเล่นบทเพลงแห่งสวรรค์ได้มารพูดอย่างเย้ยหยัน ฉันจะเล่นมันให้ดูถ้านั่นคือสิ่งที่แกอยากจะได้ยิน หลังจากนั้นหานเซินก็นำริมฝีปากไปสัมผัสกับซุนจากนั้นเขาก็เป่ามันแสงสีขาวที่เหมือนกับน้ำสายกำลังไหลเข้าไปในประตู ศักดิ์สิทธิ์ พลังนี้เป็นพลังเดียวกันกับที่เซียงยินเคยใช้ไม่มีผิดและเขาก็จะใช้มันเพื่อเติมพลังให้กับร่างกายของเธอ เป็นไปได้ยังไงเซียงยินรู้สึกว่าร่างกายของเธอกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง เธอจำเป็นต้องใช้พลังอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อจะก้าวไปยังบันไดขั้นที่สิบและด้วยพลังที่ได้รับมานี้ทำให้เธอมีหวังขึ้นมา ตัวโน้ตของเซียงยินกลับมาล่องลอยอยู่ในอากาศอีกครั้งและกลิ่นอายของเธอก็ปกคลุมบรรยากาศภายในประตูด้วยการช่วยเหลือจากหานเซินเธอเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆพร้อมกับยกขาขึ้นมาเตรียมจะก้าวขึ้นไปยังบันไดขั้นสุดท้าย เป็นไปไม่ได้ นางเล่นมันให้เจ้าดูเพียงแค่ครั้งเดียว เจ้าจะสามารถเล่นบทเพลงแห่งสวรรค์ได้ยังไงกันมารพูดออกมา เซียงยินเอนตัวไปด้านหน้าและเตรียมจะขึ้นไปยังบันไดขั้นสุดท้ายพร้อมกับคลื่นเสียงของเพลงศักดิ์สิทธิ์ที่พาเธอขึ้นไปอย่างอ่อนโยน ไม่มันควรจะเป็นข้าที่ได้ก้าวไปยังขั้นสุดท้ายนั่น มารดูเหมือนกับคนบ้าขณะที่มองดูเซียงยินก้าวขึ้นไปยังบันไดขั้นสุดท้าย ดวงตาของมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขาไม่สามารถ เชื่อในสิ่งที่เขากำลังเห็นอยู่ได้ ตูม เมื่อขาทั้งสองข้างของเซียงยินขึ้นไปยืนอยู่บนบันไดขั้นที่สิบเปลวไฟก็เผาผลาญไปทั่วทั้งร่างกายของเธอ ตอนนี้แสงสว่างจากเปลวไฟนั้นสว่างเกินกว่าที่จะสามารถมองได้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในแต่ในที่สุดเมื่อแสงสว่างดับลงไปหานเซินก็เห็นเธอเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเธอดูศักดิ์สิทธิ์ราวกับเทพธิดาจากสวงสวรรค์ เซียงยินได้พูดอะไรบางอย่างกับเขาก่อนที่จะจากไปแต่หานเซินไม่สามารถได้ยินสิ่งที่เธอพูดได้เขาทำได้แค่อ่านปากของเธอเท่านั้น ในที่สุดประตูก็ปิดลงหลังจากนั้นหานเซินก็นึกถึงสิ่งที่เธอได้พูดกับเขาซึ่งเขาเชื่อว่าเธอพูดว่า ข้าจะรอเจ้าอยู่ในก็แซงชัวรี่เขตสี่ หานเซินไม่ได้แน่ใจเต็มร้อยว่านั่นคือสิ่งที่เธอพูด เธอนั้นชี้มาที่เขาราวกับว่าปรารถนาที่จะพูดอะไรบางอย่างอีกแต่ประตูก็ปิดไปก่อน ตูม ประตูปิดลงและแยกพวกเขาทั้งสองออกจากกันโดยสมบูรณ์หานเซินรู้สึกเศร้าที่เวลามันน้อยเกินไปจนเขาไม่มีโอกาสได้ฟังคำขอบคุณจากเซียงยิน แต่หานเซินก็ไม่ได้เศร้าอยู่นานนัก หลังจากนั้นเขาก็จับมารขึ้นมาและพูด แกบอกว่าแกยังมีหนทางอีกมากใช่ไหม ฉันจะบอกแกตอนนี้เลยก็ได้ว่าแกไม่มีทางหรอก ฉันจะฆ่าแกทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าแก ดังนั้นฉันขอแนะนำให้แกซ่อน Spirit Stone เอาไว้ให้ดีๆถ้าไม่อย่างนั้น หานเซินชกทะลุหัวกะโหลกของมารและโยนร่างของเขาทิ้งไปไม่นานร่างของมารก็เริ่มจะเลือนหายไปและกลับไปรวมที่ Spirit Stone ของเขา เมื่อมันเกิดขึ้นมาใหม่เขาก็ครุ่นคิดถึงคำพูดของหานเซินท่าทางของหานเซินเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจซึ่งมันทำให้มันโกรธอย่างมากที่รู้ว่าตัวเองตอนนี้เป็นฝ่ายที่อ่อนแอ กว่า ข้าจะทำให้เจ้าต้องเสียใจที่ทำแบบนี้มารเดินออกจากเมืองของเขาพร้อมกับสาบานว่าจะแก้แค้นหานเซิน หานเซินตัดสินใจเดินทางออกจากดินแดนใต้ดินเมื่อเขาออกจากหมราชาสปิริตขั้นสุดยอดร่างกายของเขาก็อ่อนล้าอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเรียกโกลเด้นโกลเลอร์ออกมาเพื่อแบกเขากลับไป ไม่นานหลังจากนั้นหานเซินก็ได้พบกับไดโนเสาร์สีฟ้าและควีนควีนดูโล่งใจเมื่อได้เห็นหานเซิน รีบกลับไปที่เมืองให้เร็วที่สุดเถอะควีนพูดขณะที่วิ่งมารับหานเซินเอาไว้ ผมจะยังไม่กลับไป มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนั้นพยายามที่จะฆ่าพวกเรา ดังนั้นผมจะแก้แค้นพวกมัน ถ้ามันไม่ใช่เพราะพวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเข้ามายุ่งแล้วก็หานเซินก็คงจะไม่อยู่ในสภาพแบบนี้ หานเซินจำหน้าพวกมันแต่ละตัวเอาไว้หมดแล้ว หานเซินตั้งแคมป์อยู่ที่ทางออกของถ้ำและเมื่อเขาฟื้นตัวเมื่อไหร่เขาก็คิดจะไปจัดการกับราชาหนูก่อนเป็นตัวแรกเขาต้องการผลึกพลังชีวิตของมัน หลายวันต่อมาหานเซินก็กลับมาอยู่ในสภาพพร้อมสู้อีกครั้งเขาเดินทางกลับมาที่ดินแดนใต้ดินพร้อมกับไดโนเสาร์สีฟ้า สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น